เชิญนะจ๊ะเชิญนะจ๊ะตรงนี้เป็น สินค้ากลุ่มทั้งหมดเลยนะคะมาเลยค่ะ ขอกระจาดก่อนตะเล็กไปเอาแล้วไปเอาแล้วยาเจ๊ไปเอาแล้ว กำลังไปเอาเจ๊ กำลังไปเอากำลังไปเอา ให้น้ำมาเลือกดอกไม้เลย จ้ากฐินของหลวงพ่อลง
ดูแล คนผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับวัดพระบาทน้ำพุนะครับขอเชิญร่วมบุญกับหลวงพ่อลงกฎนะครับเชิญครับเชิญครับ เชิญทำบุญกับหลวงพ่อลงกฎวัดพระบาทน้ำพุนะครับ ขอเชิญครับขอเชิญร่วมบุญได้เลยนะครับ ดูแล คนผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับวัดพระบาทน้ำพุนะครับขอเชิญร่วมบุญกับหลวงพ่อลงกฎนะครับเชิญครับเชิญครับ เชิญทำบุญกับหลวงพ่อลงกฎวัดพระบาทน้ำพุนะครับขอเชิญครับขอเชิญร่วมบุญได้เลยนะครับ
จ้าสำหรับกฐินวัดสังฆทานโมทนาบุญด้วยนะคะกับญาติธรรมสนามชัยสาธุค่ะ พันเอกหญิงพไทยการเต็งสุวรรณคุณพระคพันธ์สอนศรีนะคะพี่จันร่วมบุญ ค่าน้ำค่าไฟ 1,000 บาทเอาขออภัย 1,270 บาทจ้า ให้มีปัญญาสว่างไสวนะคะสาธุ วันนี้ท่านใดที่แอบเป็นเศรษฐีทองคำนะ มาให้ประชาสัมพันธ์รายชื่อได้
คนเยอะครับข้างนอกคนก็เยอะเนาะประมาณนี้ก่อนเนาะ ครับที่ร่วมบุญและต้อยด้วยครับ
คอยดูเงินข้างหลังก็พอ